รสิงห์ทองบุญชุมอีกครั้งครับพี่น้องที่เคารพครับ นะฮะมาให้กำลังใจให้ข้อมูลและข่าวสารอีกด้านหนึ่งนะครับ พี่น้องประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องของเราในขณะนี้กำลังเดินทางกันเข้ามาหนาแน่นแล้วณสนามแห่งนี้ ขอประชาสัมพันธ์บอกกล่าวถึงพี่น้องที่กำลังยืนอยู่นะครับเนื่องจากว่าเดินเข้ามาเนี่ย ก็จะมาอมาแน่นขนาดกันอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่เนี่ยผมเชื่อได้ว่าลานประชาธิปไตยของเราบนถนนอักษะแห่งนี้นะฮะจะเต็มไปด้วยพื้นที่สีแดงของเรานะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือจากพี่น้องของเรานะครับช่วยนั่งลงให้นิดนะฮะ พี่น้องที่ยืนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีไปไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับหลังจอโปรเจคเตอร์จอแรกนะครับขอความร่วมมือนะครับอ้าวเสียงปรบมือแสดงความขอบคุณให้กับพี่น้องเราอีกครั้ง เนี่ยฮะ นี่คือธรรมเนียมปฏิบัติพี่น้องของเราน่ารักมากนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสโบกไม้โบกมือบอกนั่งละนั่งละขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกรายนามที่ร่วมให้การสนับสนุนนะครับพี่น้องที่ร่วมบริจาคนะครับเดี๋ยวเราก็จะแสดงความขอบคุณตามลำดับตามลำดับนะครับจุดรับบริจาคของเรานะครับอยู่ทางด้านขวามือของพี่น้องหันหน้าเข้าสู่เวทีนะครับนี่คือจุดขับเคลื่อนของนปช.แดงทั้งแผ่นดินที่ได้แสดงเจตนารมณ์นะครับร่วมกับเคลื่อนพลคนประชาธิปไตยพี่น้องเรามาขับเคลื่อนกันต่อบนเวทีแห่งนี้นะครับเราจะมีทนายของนปช.แดงทั้งแผ่นดินก็จะมาให้ข้อมูลและข่าวสารทางด้านกฎหมายบ้างนะฮะอีกหลายเรื่องราวนะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทนายคารมพลพรกลางณเวลานี้ครับเรียนเชิญครับ
พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องชาว อีสาน เบาเล่าฟังเล่าเป็นบ่ครับผมทนายคารมคนละเอียดครับสวัสดีครับ สวัสดีคนกรุงเทพสวัสดีคนต่างประเทศทั้งลาวเขมรนะครับแต่ไม่มีแรงงานต่างด้าวแน่นอนครับ พอพี่เจ๋งดอกกิกบอกว่า ทนายคารมขึ้นพูดกฎหมายสัก10 นาทีหน่อย ผมว่าจะไม่ขึ้นพูดครับเพราะตั้งแต่ดูคุณถาวรเถียงกับคุณณัฐวุฒิเมื่อวานเนี่ย ผมว่าอาชีพกฎหมายหมดราคาเลยครับพี่น้องครับ ผมว่า คงจะหาอาชีพอื่นทำแล้วล่ะครับเพราะว่าแกน่าจะดำน้ำเก่งพอสมควร นะครับ พี่น้องครับในฐานะที่เป็นนักกฎหมาย อยู่ฝั่งประชาธิปไตยที่เขาเรียกว่านปช.มีโอกาสก็ขึ้นมาทักทายกันสักสั้นๆเพื่อเป็นเกียรติกับสถานที่มีเกียรติกับพี่น้องที่มีเกียรติกับพี่น้องรักประชาธิปไตยปรบมือให้พวกเราทุกคนครับ ตอนนี้นี่เขาใช้เหลี่ยมคูทางกฎหมายต่อสู้กัน ฝั่งเราก็มีนักกฎหมายส่วนหนึ่ง ฝั่งเขาก็มีนักกฎหมายส่วนหนึ่ง ฝั่งเขานี่นะครับพี่น้องเวลายื่นอะไรไปที่ศาลเวลาฟ้องอะไรไปที่ศาล ไม่ว่าจะเป็นศาลแพ่งศาลอาญาศาล ยุติธรรมอื่นๆศาลรัฐธรรมนูญก็ดีนี่ ยื่นไปเนี่ยนะครับ 89 90% เขาชนะหมดเลยครับพี่น้องครับ ทนายเขาเก่งครับทนายเราไม่ค่อยเก่ง พี่น้องครับ กฎหมายตัวเดียวกันร่ำเรียนมาด้วยกัน รัฐธรรมนูญก็ฉบับเดียวกันเป็นฉบับที่เราไม่อยากได้หรอกครับ แต่ว่าเราก็จำที่จะต้องใช้มันมา เราขอแก้ ให้สวมาจากการเลือกตั้งเขาบอกถ้าแก้สวมาจากการเลือกตั้งนี่เขาบอกว่าถอยหลังลงคลองว่าอย่างครับไม่รู้เอาประสาทส่วนไหนคิดครับพี่น้อง แก้บอกว่า ให้พรรคการเมืองนี่นะครับกรรมการบริหารพรรคทำผิดอย่ายุบพรรคนะเพราะพรรคการเมืองมันตั้งยากพรรคการเมืองมันต้องประกอบด้วยอุดมการณ์ของคนกรรมการหรือใครไปทำผิดไม่ควรยุบพรรคเขาก็บอกว่าแก้อย่างนี้ไม่ได้ต้องยุบพรรคครับพี่น้องครับ นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์มาจากการเลือกตั้ง เขาบอกว่า กฎหมายมูลมาตรา 181 วรรคหนึ่งบอกว่ายุบสภาแล้ว คณะรัฐมนตรีจะต้องรักษาการจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ โดยเฉพาะการยุบสภานี้นะครับ รัฐมนตรีรักษาการมีอยู่ไม่กี่ วงเล็บเท่านั้นที่ทำได้แต่ฝ่ายเขาฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์กับพวก พี่น้องครับเขาก็บอกว่า ไม่มีสถานะแล้วนายกควรจะหมดสภาพแล้วพยายามกระทำการทุกอย่างตั้งแต่ปปช.เรื่องจำนำข้าวเพื่อให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ก็ยังทำไม่ได้ ความพยายามยังไม่สิ้นสุดวันนี้ก็เอาเรื่องที่นายกยิ่งลักษณ์สั่งย้ายคุณ ถวิลเปลี่ยนสีจริงๆถวิลไม่ได้เปลี่ยนสีครับพี่น้องถวิลยังสีเดิมคือสีประชาธิปัตย์สีกปปส.ถวิลนี่ขึ้นเวทีของกปปส.เวทีลุงกำนัน ถ้าใครจะติดตามนี่ผมติดตามนะครับเพราะผมเป็นทนายนปช.มีหน้าที่เป็นทนายความให้แกนนำนปช.ถวิลเปลี่ยนสีเป็นพยานคนหนึ่งอันนี้ไม่ได้เอาความลับนะครับไม่ได้เอาความลับทางสำนวนมาพูดคุย แต่ว่าฟังคุณถวิลเปลี่ยนสีปราศัยที่เวทีของกปปส.เมื่อปลายเดือนธันวาคม พี่น้องครับจะเล่าคนที่อาจจะติดตามบ้างไม่ติดตามบ้างให้ฟังถวิลเปลี่ยนสีนะครับเป็นข้าราชการอยู่นะครับกล้าปราศัยบอกว่า เราล้ม นายกยิ่งลักษณ์ตั้งแต่นายกทักษิณนี่ล้มไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่หมดสิ้นต้องล้มอีก เพราะเหตุว่าคุณถวิลนี่จริงๆแล้วก็คืออยู่ในขบวนการล้มรัฐบาลของนายกทักษิณตั้งแต่ยึดอำนาจ 49 ไปดูได้เลยครับในการปราศัยของนายถวิลเปลี่ยนสีครับพี่น้อง พอรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาจำเป็นต้องเปลี่ยน คนที่เป็นเลขาสมช.สมช.คือใคร สมช.คือข้าราชการที่ดูแลหน่วยงานความมั่นคงในประเทศนี้ เมื่อรัฐบาลใหม่เข้ามาต่างประเทศเช่นสหรัฐอเมริกานี่เขาต้องเปลี่ยนครับ นายกยิ่งลักษณ์เขาก็เปลี่ยนนะครับเหมือนที่รัฐบาลนายกอภิสิทธิ์เปลี่ยน นะครับพลโทสุรพลเผื่อนอัยกาออก นะครับที่เปลี่ยนแล้วมาเป็นนายถวิลเปลี่ยนสี แต่วันนี้พอนายกยิ่งลักษณ์เปลี่ยนก็มีคนที่บอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้เปลี่ยนแล้วผิดเพราะเหตุว่าใช้อำนาจหน้าที่ก้าวก่าย ข้าราชการประจำทั้งที่ความจริงนายกมีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะครับสามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็เปลี่ยน ข้าราชการที่เห็นว่าไม่เหมาะสมและก็ไม่สนองนโยบายได้พี่น้อง แล้ววันนี้เป็นยังไงครับวันนี้สวชื่อนายไพบูลย์นิติตะวันก็ไปยื่นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะ ชี้ว่าการกระทำของนายกยิ่งลักษณ์ทำให้นายกรัฐมนตรีซึ่ง พ้นจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้วตามรัฐธรรมนูญมาตรา 181 วรรคหนึ่ง เพราะว่ายุบสภา มันจะให้ยุบมันจะให้หลุดอีกซ้ำสองครับพี่น้องเพราะเหตุว่ามันจะให้เกิดช่องว่างเพราะเหตุว่าพวกนี้อยากนายกอยากได้นายกมาตรา 7นายกนิ้วกลางพี่น้องเอาไหมครับเอาไหม เอาไหมล่ะนายกนิ้วกลางนี่เอาใครดีครับ เอาชื่อที่คุณณัฐวุฒิมาไหมครับอนันต์ปัญญาชุนเอาไหม ประเวศวสีเอาไหม หรือเอาใครดีล่ะผมไม่อยากบอกเอาถั่วและเชิญยิ้มมาดีไหม เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวแกอร่อยจริงๆ พี่น้องครับ คนพวกนี้ครับทั้งที่ความจริงนี่นะ กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่านายกยิ่งลักษณ์ต้องอยู่รักษาการเนี่ย ตามรัฐธรรมนูญให้พวกมึงฟังไว้ว่าอยู่ตามนูญมาตรา 181 วรรคหนึ่งจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ครับพี่น้องครับ ผมบอกพรรคเพื่อไทยเลยครับอย่าไปยอมนะครับมึงหน้าด้านมากูก็หน้าด้านไปนะครับ หน้าด้านมาหน้าด้านไปมึงล้อมมากูล้อมไปครับ ว่างๆพี่น้องนี่เอาเต็นท์ไปตั้งแถว หน้าบ้านตุลาการศาลมูล6 คนเลยครับ นั่งแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ต้องทำอะไรเขาครับไปนอนหลับกินขี้อะไรอยู่ตรงนั้นนะฮะขออภัยพูดจาไม่สุภาพ ทำอย่างนี้แหละครับ แล้วดูซิว่าเราเนี่ยจะเป็นการชุมนุมที่สงบหรือจะเป็นการชุมนุมที่ขัดรัฐธรรมนูญ ขนาดนายสุเทพนะครับนายสุเทพนี่เขาเอาโซ่ไปคล้องกระทรวง ปิด ที่นู้นที่นี้เขายังไม่ผิดเลยครับพี่น้องเพราะศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการกระทำของคุณสุเทพนี่สุภาพเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้เลยครับพี่น้อง พี่รังสีมายืนประกบนี่แสดงว่าเวลาจะอัสดงของผมจะจบแล้ว แค่นี้ก็ชื่นใจฝากไว้ครับพี่น้อง ฝากก่อนไว้ให้กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กกต.และนักกฎหมายขี้ตบัดสัตว์ทั้งหลาย บอกว่านี่กูชื่อทนายคารม คนบ้านนอกเป็นไพร่ ว่าธรณีนี่นี้เป็นพยาน เราก็สิทธิ์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง เราผิดท่านประหารเราชอบ เราบ่ผิดดาบนั้นขึ้นสนองมึงตายกันไปหมดเลยครับสวัสดีครับ
เสียงแห่งกำลังใจให้กับทนายคารมพลพรกลางอีกครั้ง